サッカーボールの代わりになるもの。それら全てがいわば友達だ。
สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกคนครับ วันนี้ครับเราอยู่ในเกม Captain Tsubasa Dream Team ครับ ก็ขอต้อนรับสู่ช่อง crasycat นะครับ ช่องเกม Captain Tsubasa Dream Team ช่องศูนย์รวมข้อมูลเกมนะฮะ และ ID ดองบอลครับ คุณสามารถสอบถามข้อมูลการเล่นหรือ ID ดองบอลพวกนี้ได้ตรง description ด้านล่างนะฮะ ก็ถามส่วนตัวผมก็จะได้ตอบไวมากกว่าครับ แล้วก็แม่นยำมากกว่าครับ แน่นอนว่าเมื่อผมมีคลิปแบบนี้แสดงว่าต้องมีข่าว ต้องมีสปอยอะไรเพิ่มเติมนั่นแหละ ผมไม่มาอัดคลิปเล่นๆหรอกฮะ ก็จะมีข่าวจากทางหน้าเกมครับ และก็จะมีสปอยความสามารถตัว Dream Collection ในวันที่ 7 ด้วย โอ้โห เก่งหรืออ่อนยังไง เราจะสามารถรู้ได้แล้วครับคร่าวๆนะฮะ ไม่คร่าวๆสิ รู้กันหมดเลย แล้วก็วันนี้นะครับ ขอฝากข่าวนิดนึงนะครับ วันนี้นะครับ นอกจากคลิปนี้นะ ยังมีอีกไลฟ์หนึ่งนะครับ ตอนแรกอะผมกะจะไลฟ์อยู่แล้ว แต่พอตื่นเช้ามาครับ เน็ตทรูบ้านมันล่มนะฮะ แล้วบอกว่าจะซ่อมเสร็จประมาณเที่ยงคืน เฮ้ย สงสัยไม่ได้ไลฟ์แล้ว แต่สุดท้ายก็ได้ไลฟ์นะครับ เพราะว่ามันซ่อมเสร็จไวกว่าที่คิด ก็สำหรับไลฟ์คืนนี้นะ 2-3 ทุ่มเนี่ย เดี๋ยวผมตั้งไลฟ์ไปก่อน จะมีการแจก ID ดองบอล 5 อันนะฮะ ก็จะมี 2 อันที่ผมกด gacha แล้วแจก และอีก 3 อันที่ผมไม่กดนะฮะ ก็คือแจกกันไปเลย ก็ถือว่าเป็นการขอบคุณนะครับ คนที่ติดตามช่องผมครับ แจกเรื่อยๆ แจกเรื่อยๆ มา ก็สำหรับมาดูสำหรับข่าวหน้าเกมที่ทุกคนน่าจะได้เห็นกันหากเข้าเกมนะครับ ก็จะมีข่าวเกี่ยวกับซูเปอร์สตาร์ครับ และ Battle Pass แบบใหม่ ไม่ใช่แบบใหม่ แต่เรียกว่า Battle Pass เวอร์ชันอัปเดตตัวละครเก่าๆ <laughs> อ่ะ เรามาดูดีกว่า ว่ามีอะไรกันบ้างครับ ข่าววันที่ 31 ค่อนข้างเยอะทีเดียวครับ มาดูกันที่ข่าวแรกครับ ข่าวแจกของรางวัลก็เป็นข่าวแจกน้องอ้อยของฟรีนะครับ 7.5% บอลอาจจะทำยากสักนิดนะครับ แต่ว่าหากใครเล่นทีมสโมสร ก็ถือว่าจัดง่ายแน่นอน นี่นะ น้องอ้อยนะ ต่อมา ข่าวเยอะ ข่าวเยอะ เดี๋ยวมีสปอยด้วย มีสปอยด้วย แคมเปญ Login Happy New Year ครับ 75 Dream Ball นะฮะ แล้วก็จะมี Dream Match นะครับ ไว้สำหรับเก็บ Dream Ball เก็บตั๋วเก็บอะไรพวกนี้แหละ คุณเล่นไปเถอะ มันเอาอีเวนต์อะไรมาเราก็เล่นไปนะฮะ อัปเดตบ่อยเราก็ได้ Dream Ball เยอะ ของแจกครับ ของแจกนะครับ นี่เลยเราสามารถเลือก ไม่ใช่ของแจก <coughs> ของเป ตู้เปครับ จะเริ่มต้นวันที่1โอ้โห จะเป็นการเปตัวละครสโมสรนะ คุณเห็นเอ็มบัปเป้นั่นไหมที่ยืนกอดอกยังเทพอยู่เลยนะ ยังเก่งอยู่เลยนะฮะ น่าสนใจทีเดียว ไม่รู้ว่า 30 หรือ 50 บอลเปแต่ได้ 1 ตัวแน่นอนนะครับ ที่เป็นขับสโมสร ผมนี่เล็งมาเซียโลไว้อยู่ ไม่รู้จะมีในนี้ไหม ถ้ามีว่าจะเปนะฮะ เพราะว่าผมไม่มีตัวนี้ครับ มาดูของฟรีกันบ้างครับ ของฟรีครับเลือกได้ 1 ตัวละครนะครับ ก็เป็น ตัวดีมซีตัว DC ตัวดีมเฟสเก่าๆนะแล้วก็มีตัวสโมสรแจมเข้ามาด้วยครับ ก็ต้องรอดูว่ามีตัวอะไรบ้าง ตอนนี้ทางหน้าเทเลแกรมเนี่ยมันยังไม่อัปเดตนะฮะว่ามีตัวไหนบ้าง พรุ่งนี้เราน่าจะรู้พร้อมกันครับ แล้วก็อีกอันนึงของแจกครับก็คือ1 multi การันตี1ตัวนะฮะ10 วัน 10 multi เปิดกันได้ตั้งแต่วันที่ 1 จนถึงวันที่ 31 ครับ เปิดได้ 10 ครั้งนะ 10 ครั้ง ไม่ใช่ว่า on 31 วันเปิดได้31 ครั้งไม่ใช่ละ <laughs> มาดูข่าวโต้ gacha เลยครับ มหาเทพซีโน่และก็ปีแอร์จะมาในวันพรุ่งนี้ครับซูเปอร์สตาร์ปีแอร์ซูเปอร์สตาร์ซีโน่นะครับ จะมาในตู้ไม่แถมอะไรทั้งสิ้น แต่ว่าจะการันตี SSR ปกติให้ multi ละ 1 ตัว นั่นก็เกลืออยู่ดีแหละ สุดซอยที่ 1,500 นะครับ ซึ่งถือว่าแพงมากๆ แพงเหลือเชื่อ <laughs> ไม่มีการลดอะไรทั้งสิ้นนะครับ แต่ก็เราเข้าใจว่าเกรดซูเปอร์สตาร์นะครับ ซีโน่นี่เก่งแน่นอนนะฮะผมเคยวิเคราะห์ไปแล้วระดับ 6 ดาวครับ มาพรุ่งนี้ครับ และปีแอร์เก่งแน่นอนเหมือนกันระดับ 6 ดาว ไอ้2ตัวเนี่ยเราไม่ต้องห่วงมันหรอกครับ มันเก่งอยู่แล้ว วิเคราะห์ไปหลายรอบแล้ว มาดูอีก 2 ตัวดีกว่าครับ อันนี้สำคัญละ นั่นก็คือ Dream Collection ครับอีกนิดนึงครับ อีกนิดนึง Battle Pass Battle Pass Battle Pass เนี่ย เวลาที่เราซื้อใช่ไหมมันจะได้ตัวละครอย่าง โบแบง ไม่ใช่โบแบง JJ จันโอชาร์ตนะฮะ ตัวนี้อยู่แล้วนะ-9ได้อยู่แล้วนะครับ แล้วมันก็จะมีตั๋วนะครับ ตั๋วมันจะอัปเดตขึ้นมาครับ มันจะมีให้เลือกมากขึ้น ตอนนี้มีให้เลือกถึง Leo -8.5 แล้ว โอเค มาดูข่าว Dream Collection กันบ้าง สำหรับ spoil ความสามารถตู้ Dream Collection นะครับ ได้เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยประมาณบ่ายกว่าๆของวันนี้นะฮะ เดี๋ยวผมเอามาวิเคราะห์ให้ดูเลยแล้วกันว่า passive มันคืออะไร stat มาแล้วโหดหรือเปล่าครับไปดูกันเลยดีกว่า ตึง ตู้มาวันที่ 7 นะครับสำหรับ Dream Collection แต่เรารู้แล้ว เรารู้เลยรู้ก่อนที่จะมา 7 วันนะตู้มาวันที่ 7 วิกตอริโนและก็ กอนโดบาครับ มาดูกันที่ตัวแรกนะครับ ได้แก่ ภาพไม่ขึ้นนะ มันก็จะมีตัวเก่าๆนะฮะ เดี๋ยวมันก็จะมีตัวเก่าๆนะครับ ที่เป็นเสื้อสันเจิ้นนะฮะอย่าไปสนใจมันมาก มาดูตัวแรกดีกว่า กองหลัง กอนโดบากอนซาเลสนะครับ เป็นตัวละครทีมชาติสเปนนะ สีเขียวครับ ตำแหน่งเดียว กองหลังนั่นเอง เล่น DM ไม่ได้นะครับ ตัวละครนี้ครับมี status 168,000 ค่อนข้างน้อยนะ ค่อนข้างน้อยครับ stamina นะครับ 1,357 นะครับ แล้วก็มีท่ามา ท่าส่งแรง ท่าบล็อกแรง ท่าเสียบแรง ท่าตัดบอลแรงครับ ตัวละครนี้ไม่มีการบล็อกท่านะครับ คุณหาท่ามาเสริมด้วยนะฮะ แม้ว่าท่ามันจะไม่ได้แรงมากนะ คุณดูดิ ตัดบอล489 อะไรประมาณนี้เบา ท่าเสียบ 521 แต่ก็ดีกว่าไม่มีสำรองนะครับ ความสามารถ passive ออกมาเป็นที่เรียบร้อยครับ Give everything ครับ เมื่อ Stamina เหลือเยอะก็จะบวกพลัง 20% เรื่องพลังป้องกันเนี่ยอยู่ระดับกลางๆเท่านั้นนะครับ 30,000 ครับ บวก 20% ก็พอช่วยได้แหละ ต่อมาครับมีโอกาส 60% นะครับ ที่จะ warp ไปช่วยเพื่อนๆนะฮะ หากเพื่อนๆ match up ป้องกันคนเดียวครับ burn stamina คู่ต่อสู้ 30% ครับ auto block auto ตัดนะฮะ 80% ครับ แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นบวกพลังมิตรภาพนะบวกพลังมิตรภาพครับ แล้วก็อันนี้ฮะแพ้ match up ลด status 10%ส่วนตัวผมคิดว่ามันก็ดูไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ มันก็เหมือนกับมาเซโลอ่ะพอกันเกรดเดียวกัน ไอ้ตัวนั้นน่ะ stat มันน้อยกว่า แต่ว่ามันบวก 30% ตลอดเวลา พอคำนวณแล้วมันก็ใกล้เคียงกัน แต่ตัวนั้นมีเทพอ่านทางแล้วก็มีสกิดบอลด้วย เหมาะแก่การยืนตรงกลางนะฮะ ตัวนี้น่าจะเหมาะกับการยืนกองหลังด้านข้างมากกว่า คือกองหลัง 3 ตัว 4 ตัวยืนด้านข้างนะ เพราะไม่มีสกิดบอล แต่มี auto ตัดบอลก็ถือว่าดีครับ ส่วนตัวผมก็ให้ประมาณ 4.5 ดาวนะ 4 ดาว 4.5 ดาว ไม่ได้มากมายนะครับ รอกราฟออกมาแล้วผมจะให้เป็นดาวแบบชัดเจนนะ ต่อมามาดูตัวที่ 2 ครับสำหรับตัวที่ 2 ครับ ไอ้ตัวนี้ตัวอะไรวะ รานเชสเตอร์ อ๋อ เชสเตอร์ตัวล่าสุดเนี่ยนะ อ๋อ เสื้อเซินเจิ้นเลยนะไม่เป็นไร <laughs> มาดูพี่วิกตอร์กันบ้างครับ วิกตอริโนครับ พี่เสือดำก็คือพี่เสือดำนะครับ จะไปเก่งเกินมันก็ไม่ได้ครับ <laughs> สีแดงครับ ก็ตัวละครนี้ครับ เป็นตัวละครที่ถือว่าไม่ได้เก่งมากมายแต่ใช้งานง่ายแน่นอนครับ วิกตอริโนมี stat เกือบเกือบ170,000มากกว่าเมื่อกี้นิดหน่อยนะฮะ ความสามารถอยู่ในระดับกลางๆครับ พลังยิงนี่ก็ธรรมดามากเลยฮะ ประมาณ 33,000นะ แรงกว่าซึบาสะนิดหน่อย ซึบาสะ SDF นะฮะ ท่าที่ให้มาครับเป็นท่า Panther Sonic นะครับแรง 556 แรงจัดแรงจริงครับมีท่าเลี้ยงแรงๆด้วยแล้วก็มีท่าชิ่งคนเดียวนะชิ่งคนเดียวแล้วก็ท่าส่งครับตัวละครนี้มีท่าอีกมากมายนะครับคุณสามารถโมได้ครับ มาดูความสามารถของพี่วิกตอร์แห่งวากันดานะฮะพี่เสือดำของเราครับมาพร้อมความสามารถ Penalty Area และ Vital Area Master คุณดูกราฟเอาละกันอยู่หน้ากรอบเขตโทษแล้วก็ในกรอบเขตโทษจะบวกพลัง 20% นะฮะหลุดเขตไปไม่บวกนะครับ เป็นกองหน้าตรงกลางนะหรือว่ากองหน้าคู่ก็ได้ ต่อมาครับเลี้ยงไกล7เท่าโอ้ดีกองหน้าที่มีเลี้ยงไกลยังไงก็ดีเนาะมีบวกเกรด full power นะครับลดการใช้ stamina 40% จะทำให้ตรงนี้ stamina แทบไม่มีวันหมดนะฮะลด 40% นะครับเมื่อรับบอลจากตัวสโมสรนะครับ จะบวกพลัง 5% และ buff พลังมิตรภาพนั่นเอง ความแรงในการยิงเนี่ยมันจะประมาณซึบาสะ SDF 77 770 ประมาณนี้นะฮะเมื่อรับบอลจากขับก็ประมาณ790 795 ไม่ได้แรงมากนะครับข้อดีของตัวนี้คือมี buff พลังมิตรภาพนั่นเอง แล้วก็มีเลี้ยงไก่เนาะแล้วก็ใช้ stamina แบบลดเยอะมากก็คือมันหมดพลังยากมากนะฮะหากใครไม่มีตัว buff นะครับตู้ DC ตัวนี้ถือว่าเป็นตู้ที่น่าสนใจนะครับสุดซอยที่ 1,200 เนาะ 1,220 แต่หากใครมี buff อยู่แล้วข้ามได้ก็ไม่ว่ากัน ไม่ได้เก่งอะไรมากอะ4 ดาว4 ดาวครึ่งทั้งนั้นไอ้พวกนั้น แล้วนี่ก็เป็น ID ที่ผมกดเล่นแหละขับสโมสรต้อนรับขับสโมสรรอบนี้เปิดแค่ตั๋วนะฮะยังไม่ได้เปิดอะไรครับเปิดแค่ตั๋วอย่างเดียวครับ ก็คงไปเติมเอา JJ จันโอชาร์ตนั่นแหละเพื่อไปเอา debuff เพิ่มนะเพราะผมทำ2ทีมครับ นี่เลยผมก็ได้เอ็มบัปเป้มาเมื่อวานนะเปิดตั๋วโง่ๆได้มาครับ แล้วก็ตัวนี้ก็ buff พลังนะตัวนี้ก็ปองตัวนี้ก็ใช้ได้ครับ ตัวนี้ก็โอเคครับ ก็น่าจะมีการเติมเต็มด้วยซูเปอร์สตาร์ปีแอร์นะครับแล้วก็กอนโดบ้าส่วนวิกตอริโนผมยังคิดอยู่แต่คงจะเอามาแทน ไลคาวแหละไลคาวมันบวก 4% ก็จริงแต่มันบ่อชิบหาย วิกตอริโนยังดีกว่าเลี้ยงไกลยังทำเกมได้เนาะ โอเค จบแล้วฮะสำหรับข่าววันนี้ ถือว่าเป็นตัว support นะคาดหวังอะไรมากไม่ได้ยังไงแกนหลักมันก็ต้องเป็น ปีแอร์อยู่แล้วครับ ไปแล้วครับไว้เจอกันครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมครับ สวัสดีครับ ตัวให้อะไรเราไหมไม่ให้
行くぞ翼くん。